อันนี้น้ำปลากวนนะคะใส่ ต้นหอมแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะใบเตยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกุ้งดองน้ำปลานะคะมาแกะกุ้งน้ำกันนะคะ เอาหัวไว้ทอดนะคะ แล้วก็เอาขี้หลังมันออกค่ะ
ขั้นตอนแรก
ตัดหัวตัดหางแกะกาบเลยค่ะปอกเปลือก แล้วก็
ปาดหลังเนาะ
แหกหลังเอาขี้มันออกนะคะขี้ตรงหลังมันนะคะ ดำๆเนี่ย เต็มเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปล้างแล้วก็ เอามาแช่น้ำปลานะคะน้ำปลากวนไว้แล้วนะคะ
ไปครับไปดูขั้นตอนต่อไป
เรียงลงกระปุกสวยๆนะคะ ของ หลายนะคะ อันนี้น้ำปลากวนแล้วนะคะ ลืมถ่ายตอนกวนให้ดูนะคะ แล้วก็ใส่ ต้นหอมลงไปนะคะหัวหอมหอมแขกค่ะ หอมม่วงนะคะใส่ให้มันแบบหอมๆนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะโดยลงไปแล้วก็มีพริกนะคะพริกซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยเป็นอันปิดฝานะคะแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันค่ะ ใส่เลยที่ดองไว้เมื่อคืนนี้
แจกเอ้าทำไมได้แบบ อันนี้มีไข่มุกไงย่า
มาตำส้มตำกันค่ะ ว่าสิตำแหลก
ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับเตาปิ้งย่างทุกชนิดนะครับ
ค่ะ โอ้ยลืมเลยเม็ดกระถิน
ถ้าเกิดนำของสดมานะครับได้นำ
ห่วย
โอ้ยเอา
ขึ้นไปด้านบนนะครับให้ร้านอาหารเขาประกอบให้นะครับ
ลืมเม็ดกระถินพี่น้องเอ้ย
เราไม่อนุญาตให้ท่านประกอบเอง
ไข่เม็ดกระถินว่างอยู่ไหนวะ
ผมไทยนี่
นี่ดินี่
ผมเพิ่น
ข้างล่างไปนี่จอย
ครับอีกข้อหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปลูกเปลนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ปลูกเปลระหว่างต้นไม้นะครับเรา
ไหน
กับข้าวกับข้าว
ไม่อนุญาตให้ท่านปลูกเปลระหว่างต้นไม้โดยเด็ดขาดนะครับ
น่าจะยัด ซื้อแล้วไปยัดของกองโฟมเลย
เนื่องจากต้นสนของเรานะครับอายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ